มาแต่ขวดมันเนาะ พอดีว่า
เพิ่นนะ
ลงไปหว่านเอาปลาพี่น้องเอ้ย ข้าวปิ้งปลานิลมื้อนี้
<laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วก็มาปั่นมันต่อเนาะ ช่วงแดดๆ เลย กำลังฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ช่วงบ่าย 1 บ่าย 2 พรมแดดแฮง แต่ฟ้าวปั่นฟ้าวแล้วก็สิได้เมือแต่เว็นเนาะ เสียงก็อาจสิดังๆ แหน่เด้อเนาะพี่น้อง เว้าก็จนหอบเนาะ ฮ้อนแดด เครื่องปั่นมัน บ่มีมือกล้อง
เนาะ เหลืองอำต้อม วันนั้นบ่อยากเก็บเอาละ ได้สองโต ยังเอ้ยกะปู
กินข้าวอยู่นา
ขึ้นมาแต่ขวดมันเนาะ พอดีว่า
เพิ่นนะ
ลงไปหว่านเอาปลาพี่น้องเอ้ย ข้าวปิ้งปลานิลมื้อนี้เนาะ
ลักกินไข่ก่อนว่าถูกปิ้งเนาะ
โดย สบายดี
ลมคักๆ พี่น้อง
โอ้ คักอยู่
ก้นมันมื้อนี้ ปิ้งปลาสุกแล้วเดี๋ยวตำบักถั่วก่อน
ตำมาแล้ว
ปั่นอันคลิปออต้าน่ะ เห็นแต่เว็บพนันเนาะพี่น้อง คือว่าแหละ เบิ่งในนี่น่ะ ในเม้นต์นะ
แสดง
มีแต่เว็บพนันเขารัวๆ เลย
แสดงว่าเริ่มเข้าแล้วเนาะ
แม่น สำว่าคือปักหมุดไปเลยเด้
แม่น ใช่ว่า
เข้าแบบ 10 กว่า 20 กว่า
ใช่ว่าเพิ่นได้เข้าเลยแม่นแบบเอาคลิปปึ๊บลงไปมันรับเข้ามาแล้วได้
นางเฝ้าเด้อ ให้แมวกินนะ
โอเค โอเคเนาะ
ตำบักถั่ว
เพราะว่าไผก็ถือคือกันได้พี่น้องเนาะ อย่างน้อยสิว่าชักชวนหลิ้นพนันนู่นนี่นั่นแล้วพี่น้องก็จั่งใดก็ให้เข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาเข้าเองเพิ่นนะ ปักหมุดเองว่า โอ้ยเนาะ เพราะว่าสามีลาวก็บ่ได้ตอบเม้นหลายมื้อเติบละ
บ่ หาก็เห็นอันเข้ามื้อนี้
เออ หากินข้าวมื้อนี้บ่
ตอบ
เดี๋ยวสิไล่ลบถิ่ม นำออกลบถิ่ม
มีลำเม้นอันนี้นะ 20 กว่า
เข้าเพิ่ม เฮ็ดหยัง ตำถั่ว
ถั่ว โอ้ กินกับปิ้งปลา แล้วก็มีขั่วหมูมาด้วย
ขั่วหมู
อันเฮ็ดมีดน้อย
ดิ
ใช่
ด้ามมันสิบ่
ใส่ มีสมองบ่ได้แม่
บ่แม่น
แม่นมีดนะ เห็นอยู่ บ่นะ ข้อยลงผ้ามัน
นี่เด้ นี่นะ ผ้านี่ เออ นั่นละ นั่นละ
ล้าง
โอ้ เผาปิ้งปลาก่อนพี่น้องเนาะ
เตะถ้วยปลาซะเด้อ
เริ่มหิวแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วแหละ
แต่บ่
ได้แล้ว
พอดีซี้นหวานเนาะ ถือว่ามันก็หางแล้วพี่น้องเนาะ ก้น
ปิดจอกมันหมดเลย
มันบ่เป็นหัวนะ ว่าแล้วก็ แต่ว่าคือเป็นหัวนะ มื้ออื่นพุ้นละสิแล้ว เพราะว่ามื้อนี้มีแต่ดึงเนาะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาก็มีแต่ลำมันซื่อๆ โอ้ย แต่ว่ามื้ออื่นก็เพื่อสิได้ออกไปเวียกข้างนอกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ มือก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพาะลอกเบิดเอ้ย เอ้ย ป้าเพิ่นเมือบ้านติ เอิ้นสมอยอยู่ สิเอิ้นเพิ่นมากินข้าวพี่น้องเอ้ย ย่างปลาค่อ ตัวใหญ่มันบัดงมบ่ทัน งมผู้เดียว แถมบ่ได้ถือมองมา ปลานั่นปล่อยปีนี้ปีหน้าจั่งพอกิน มันเป็นหนองที่ว่าบ่มีหญ้า เอาบัวมาปลูกใส่ก็แล้ว เอาหญ้าสังมาปลูกใส่ก็แล้ว มันบ่ค่อยงาม จี่กะปู แหบๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืองคอม เอาทางเอิกเพิ่นลงก่อนจักหน่อย
ขูดครก
<laughs> ปลานิลธรรมชาติพี่น้องเนาะ โดยที่บ่ได้ผ่านหัวอาหารจักดีเลย ไปหามัน ไปหากินเทิงบ่ เพราะว่าเพิ่นคลำพี่น้องเนาะ บ่ได้ค่อยกิน เป็นเบาหวานพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาก มีแต่ผู้เป็นเบาหวาน จิบข้าวลงไปแล้วบ่ เออ นี่
ได้ไม่โจมใช่ไหม เห็ดของแบบนั้นนะ
โอเคจ้ะ ปะ ลงกินข้าวพี่น้อง
ก็โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วก็มาปั่นมันต่อเนาะ ช่วงแดดๆ เลย กำลังฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ช่วงบ่าย 1 บ่าย 2 พรมแดดแฮง แต่เผาปั่นเผาแล้วก็สิได้เมือแต่เว็นเนาะ เสียงก็อาจสิดังๆ แหน่เด้อเนาะพี่น้อง เว้ากันจนหอบเนาะฮ้อนแดด เครื่องปั่นมัน บ่มีมือกล้องเนาะพี่น้องว่าสิตั้งกล้องไว้เพราะสามีต้องขนมันเข้าไปตาก แต่ เว้าหยังก็บ่ได้ยินเนาะพี่น้องมันดังเดี๋ยวสิให้เบิ่งประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสามีขนมันก่อนแล้วสิมา ให้แม่เบิ่งว่าขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอาไปตากหั้นแหละแต่ตอนนี้บ่มีมือกล้องก็เลยโจกกล้องมาก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตัดภาพมาวันนี้ กองมันกับกองเต็มบนตาก ปั่นเอาอันรถไถหนึ่งเนาะยังรถไถหนึ่งเพราะว่าถ้าปั่นหมดแล้วเราสิมีบนตาก ตอนนี้ เศร้าพี่น้องเอ้ยทั้งแดดทั้งร้อน ตอนแรกจึงอันทำแม่เพิ่นจึงศีรษะเนาะเพิ่นว่าแดดอ่อนๆก่อนตอนนี้บ่ไหว ปั่นไว้ก่อน ร้อนแฮง เดี๋ยวสิไปเก็บมันลงแต่รถไถใส่กระสอบไว้เวลาเฮาปั่นแล้วเฮายกกระสอบขึ้นเครื่องปั่นเลยมันจึงง่ายหั้นนะ โอ้ย ทางนี้คือฮ้อนแฮงพี่น้อง โอ้ทางอื่นเพิ่นฮ้อนเอาอยู่นี่ฝนตกเลยยังเนาะ ไปเก็บมันลงกระสอบไว้ก่อน ว่าอาจสิบ่ได้เมื่อค่ำดอกยัน แม่เฒ่าเพิ่นอยากนอนมื้อนี้เนาะ เศร้า <laughs> ย่างมาก็เศร้าทางนี้
บ่ไหว
เฒ่าแม่ก็เป็นอะไรตำมักถั่วลูกไผ่เฮ็ดเส้นบ่ <laughs> ก็พอขึ้น
นี่นั่นน่ะ
พอเราเล่นนะเนาะ
ไปต่อกับสี่ห้าหมู
ฮะ
ปั้น
นั่นแหละ มันนั่นมีแต่สิเก็บใส่กระสอบไว้บ่เลย เก็บใส่กระสอบไว้
สิ
เมื่อยเจ้าเนาะ
เก็บตอนนี้แล้วมันอยู่ห่มอยู่เนาะเพราะว่า มื้ออื่นก็อาจสิบ่ได้มา
บ่มีบนตากแล้วพอแล้วเก็บใส่กระสอบป้าไว้
มีแต่เก็บใส่กระสอบไว้บัดทางนั้นแห้งเพิ่นจึงสิปั่นเอาเนาะ
มันแห้งเดี๋ยวก็จังปั้น
เงาไปพี่น้องเนาะบ่แม่นมื้อนี้ก็30กว่าองศาเพิ่นบอก
สิประมาณนั้น
เมื่อวานนี่38องศาพี่น้องเนาะเมื่อวาน บัดฮ้อนก็ฮ้อนลืมหมู่เลยพี่น้องเนาะ
ดีที่ว่ามื้อนี้ยังมีลมหน่อยหนึ่งที่แบบว่ามันแดดแต่มันลมหั่นนะ
เมื่อวาน
คือเมื่อวานนี่แดดแบบบ่มีลมจักดีแห่งกระเตกเลย
นี่แดดจะครึ้มๆแบบ
แดดเอ้าวันนะลมบ่มีแต่ว่าเที่ยว
คล้ายๆคือฝนตก
ครึ้มเที่ยวแดด
อ้ายเนาะ ตกพอดีแบบว่าให้หญ้าแบบว่าพื้นนะแล้วก็แดดหัดใช่ให้เราบัดบัด
ตายซะละงง
เนาะดีแล้วนี่
<laughs>
ฝนตกใช่แล้วมันชื้นแล้วก็
ແມ່ນ
ຮັດເຂົາອີກ ມັບມາຕື້.
ໃບໄມ້ໃບຕອກພວມຊຸ່ມນ້ຳ ພັດແດດແຮງຕໍ່.
ແມ່ນ ອັນນັ້ນກໍ 15 ສອບບໍ່ ມື້ເຮົາຂອດມາເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
15 สอบ 16 สอบ
ມື້ວານນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ປະມານນັ້ນ 15 16 ສອບນີ້ແຫຼະ ຖ້າໃສ່ກະສອບ.
ແຕ່ວ່າເຖົ້າແມ່ລາວເກັບມັນກົ້ນລົດນີ້ເດ້ ແຕ່ເພິ່ນເຂົາ
ແມ່ນ.
ປະມານສອງສາມສອບນີ້ ມັນແດງໆນີ້ ເຈົ້າວ່າມັນເປັນໜັງບໍ່?
ອັນ ມັນຄ້າຍໆມັນຕົ້ນ ແບບວ່າແກ່ນມັນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ມັນຢາກແຂງ.
ບໍ່ໄດ້
ກະແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ.
ບໍ່ໄດ້ອັນເອົາລອງໃສ່ກັບໜູລົງເບິ່ງວ່າກິນກັນເນາະ.
ມັນຫັ້ນນະ.
ແຕ່ກີ້ນະລຸງວານນະ ລາວມີແຕ່ເອົາມັນຕົ້ນເດ້ຊະ.
ບໍ່ ສາມີຊິລອງເອົາອັນເມືອຕົ້ມຫວານກິນນະ ເກັບເອົາສີ່ຫ້າຫົວມາຕົ້ມຫວານ. ແມ່ນ ເຮົາເກັບເອົາຕົວມັນສີຂາວແຫຼະ ເພາະວ່າສີແດງນະເຄີຍເອົາເຮັດຂະໜົມຕອນນັ້ນແລ້ວໃຈມັນລາຍ ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້.
ມັນລາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າມັນສີຂາວຢາກຂົມໄດ໋ ໝໍນີ້ນີ້.
ແປ້ງລົງແລ້ວບໍ່ຂົມບາດນີ້.
ຮະ?
ແປ້ງມັນລົງແລ້ວຫົວມັນແກ່ແລ້ວບໍ່ຂົມ.
ອໍ
ແປ້ງ
ແປວ່າມັນແກ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ ແຕ່ກີ້ແລ້ວແປ້ງຍັງບໍ່ລົງຫົວ.
ແຕ່ກີ້ຢາງມັນຍັງຫຼາຍຢູ່ ນີ້ກໍຢາງກໍບໍ່ໄດ້ຕິດເສືອ.
ແມ່ນ ແຕ່ເບິ່ງຊົງຍັງເປັນຮອຍອັນຢາງມັນຕົ້ນເລີຍ ຢາງມັນອັນນີ້ເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ກົດແລກໆນະ.
ມ່ວງກໍບໍ່ທັນໃຫຍ່ເນາະ ເປັນເພິ່ນກໍ
ມີແຕ່ໝາກມ່ວງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ. ໝາກມ່ວງອັນອ່ອງລ່ອງເທົ່າແມ່ເດ້ ພໍດີກິນສົມຊ້ຳສອງນິ້ວສາມນິ້ວ.
ລອຍສາມໝາກວາຍ.
ສາມີກໍລອຍເທື່ອລະສອງສາມໝາກ ເພື່ອມັນສຸກນະ ໝົດແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ທີ່ມັນເປັນໝາກຫຼາຍໆນະ ລອຍອອກ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມັນກໍຫຼົ່ນຢູ່
ແລ້ວຫຼົ່ນຄືເກົ່າ. ແມ່ນ.
ຊາປີແຕ່ເກົ່ານີ້ ເພາະວ່າມັນກໍຊາວ່າຈຸ້ມຫຼາຍໆ ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍຈັບ.
ໝາກມ່ວງນີ້ຝັນມັນບໍ່ແໜ້ນ ລົມມາຈັກໜ້ອຍນີ້ກໍຫຼົ່ນໝົດເລີຍ.
ຫຼົ່ນນະ ຫຼົ່ນນະຕິ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ສາມີກິນສົມຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄປ ພາກັນໄປຫາພັກຜ່ອນກ່ອນ ຮ້ອນແຮງແລ້ວເນາະ.
ໂອເຄ.
ຈັ່ງໃດ ໄດ້ຈັກນາທີແລ້ວ?
ໂອ້ຍ ຖ້າລວມທັງຂອງບ່າວຕ້າ ແຕ່ຕອນກິນເຂົ້າຍັງບໍ່ຮອດ 10 ນາທີຊະບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ຍ
ມັນຍ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ຖ້າແດດອ່ອນກໍຈັກໜ້ອຍ.
ແມ່ນ ໄວ້ໄປຕໍ່
ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິຖ່າຍຕອນແດດອ່ອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງ ຕັດພາບມານີ້ມືດຈ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ມັນແດດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມົວແຕ່ເຮັດວຽກ ລືມຈັບຮອດໂທລະສັບ. ໂອ້ຍ ວ່າ ເອົາ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທາງນັ້ນກໍກຳລັງຄົວແນວຢູ່ແນວກິນໄວ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ອື່ນໄວ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ສະບາຍດີເດີຊັ້ນເດີເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຈັກໜ້ອຍຊິວ່າ ອ້າວ ໄປໃສ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.